ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับลุงเอี้ยงขายซุแนวอีกแล้วครับ วันนี้ผมทำคอนเทนต์ตอนเย็นๆเลย ตอนเช้าว่าจะทำไม่ได้ทำ ดูครับผมอยู่ที่ไหนครับ วันนี้อยู่ที่กรุงเทพนะครับ ครับมีแต่ตึก สูงสูง ดูครับ เนี่ย ตึกสูงสูง ครับวันนี้นี่ครับทีมงาน เดินมาช่วยเสี่ยผันทำ air duct ท่อ duct แอร์ chiller ครับตรงนี้ครับเป็นสำนักงาน เพื่อที่จะขึ้นใน คอนโดด้านนี้นะครับ ครับนี่ทีมงานเรานะครับทีมงานของเรา อยู่ช่วง แถวนี้ฟอร์จูนนะครับฟอร์จูน ห้างฟอร์จูนโรบินสันอะไรแถวอโศก ไอ้ดินแดงอะไรนะ นะครับ ให้ดู คน คอนโดนู้น ตรงนี้ก็เป็นคอนโดครับตรงนี้ คอนโด อ้าวแอนไปไหนห้องน้ำเหรอ
วัดอะไรอยู่ เห็นรถแก่โทรมา
ฮะ
ไม่รู้เห็นรถแก่โทรมาเมื่อกี้ไปวัดอะไรอีกว่า
เหรอ
วัดหน้าเครื่องวัดอะไร
อ๋อ เหรอ โทรมาเมื่อไหร่โทรมาเมื่อกี้นี้
ใช่ เข้ามา
อืม ต้องให้ช่วยหรือเปล่า
อ๋อ
วัดอะไร
พรุ่งนี้เสร็จ หมด พรุ่งนี้เสร็จหมดนะ
ตัวไหน ตัวไหนเสร็จหมดอ่ะ
ว่าพรุ่งนี้เสร็จหมด
มันจะเสร็จหมดหรือเปล่า
ให้ตัวไหนเสร็จหมด
นี่นะที่จะต่อ
นี่แหละเหลือ
อ๋อข้างหน้าเนี่ย
ท่อเดียวนี่แหละ
ไม่แต่มันต้องมีกล่องเลย
อ๋อ
เราจะทางข้อยาวอยู่
ฮะ ต้องมีกล่อง
มันว่านู่น ไอ้ป้าอยู่บนไอ้เหล็กเนี่ยเหล็กเส้นนอกเลย
อ่ะ
20 เซนมัน
อ่ะ เหรอ
เลยเหลืออีก20 เส้น เลยเหลืออีก20 เส้นพออยู่ถึงอยู่
ด้านนอกไหนเหล็กด้านนอกไหนเหล็ก
พ่อ เนี่ยเหล็กเห็นอยู่นะเหล็กเส้นนอกเหล็กไอ้กองข้างนอกนี่
ข้ามตรงกลาง
ขาวๆแล้วนะ
ขาวๆนี่ใต้เสื้อใต้แอร์
ว่าจะอยู่ช่วงนั้น
มันว่าขึ้นจากนั้นไปอีก20 เซน
อ๋อขึ้นไปแล้วนะอ้าวแล้วท่อเราอยู่ยังไงอ่ะ
ก็เราพ้นอยู่
พ้นอยู่ใช่ไหม
ปัญหาว่ากล่องนั้นไปฝากต้องฝากบน
เหรอ
ฝากบนแล้วก็ยาว
เออ
ยากสูง
เออ
ผมก็นึกว่าแค่คานเหล็กต่างๆ
เหรอ เออ
ตามกัน
กบไปไหนอ่ะ
นั่ง
ไป ต้องรออะไรป่ะ
น้ำครับจะใส่น้ำมันหรอบ่
เดินทาง กลับ
ไลฟ์สดเนี่ย
คิดจะลง YouTube พวกนี้ เดี๋ยวช่องว่างพอดีมันในคอนเทนต์มันหมดไง แต่ลงเอาสักหน่อย เอาสักหน่อย ครับนี่ครับ หัวหน้าแพนนะครับหัวหน้าแพน <laughs> ส่วนด้านนี้ก็ ผู้จัดการ
เป็นการหัวหน้า
จอนหัวหน้า
ผู้จัดการหัวหน้าอีกทีหนึ่ง มันก็จัดการประมาณนะคือลิ้นเหล้าลิ้นเบียร์กันอะ มันจัดการประมาณนั้นใช่ไหม แบบไม่ให้แก้วขาดกันได้ใช่ไหม วันนี้จัดไม่จัดวันนี้ ไม่ได้จัดแล้วกว่าจะถึงอะ
ไม่ได้จัดแล้ววันนี้
กว่าจะถึงนี่โอ้ย กว่าจะ
ตะวันไม่มาง่ายนะ
ฮะ
ตะวันไม่มาง่ายนะตุ้มกว่า
เหรอแล้วเขาอยู่ใกล้กว่าเราไม่ใช่เหรอ
ใครวะ กำลังเต้น
แกไม่ได้ใกล้
เขาอยู่ใกล้กว่าเราเนี่ย เราที่อยู่ไกลกว่าเขาอะ
ไงรู้นี่มันจันทร์ด้วยรถติดทุกทาง
แล้วช่วงนี้ได้ทำโปรกันด้วยน่ะ ไม่ได้ทำเลยใช่ไหม
เราจะไปทำที่บ้าน
ดักไหนทำที่บ้านนะตัดตัดอะไรดักท่อดักท่อเลย
เราจะไปตัดท่อต่อที่บ้าน มันรีดท่อ
เหรออ้าว
ไม่มีแล้ววันนี้เมื่อวานทับกันแล้ว
เหรอ ประมาณทำแล้ว ประมาณทำกันแล้วอ๋อ พวกนี้ไม่มีบรรทุกท่อมาใช่ไหม พวกนี้เราก็มาเข้าตัวนี้ หุ้ม
พุ่งต่อให้แล้ว
ลุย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 
11 สั่น11 สั่นนับอยู่
ตรงไหนชั้นไหน
ปะนั่งร้านนั่งร้าน
อ๋อนั่งลานตรงนู้นนะ
แค่สี่ชั้นก็ขาสั่นแล้ว
ที่ตรงกี่ชั้นนะ11 ชั้นเลย
นับประมาณ4 ชั้นนะ
เหรอโอ้โห11 ชั้นโอ้
ตาเสีย
ปัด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  เฮ้ยแล้วมันจะต้องต่อไปเรื่อยๆอีกนะ มันจะทาสีข้างบนอ่ะใช่ป่ะ
น่าจะมี ไม่ถ้าสีมันห้อยลงมา
เหรอ
ห้อยมันพูด
เหรอ
ส่วนเชือกมันห้อยมา
โอ้
ห้อย
เอาแล้วมีใครจองตัดหรือยัง เฮ้ยเราไปที่งั้นนะไป จองตัดเชือกกัน ข่าวดังข่าวดัง
ห้อยนั่งร้านลงมา
อ๋อเฮ้ย
เดี๋ยวเราทำคืนนะทางคืนโดนทางคืน
ทำไมมีฝนตกวะ โดนเม็ดฝนเป๊ะๆเลยเมื่อกี้ เออ
นี่ครับ
แล้วก็ติดเข้าไปไหนไว้นี่เหรอ
บอกได้ไหมนั่น
เออมันก็จะปลิวเอาสิเนาะ ไปไปกบไป ตกเดินทาง เดินทาง เฮ้ย เชิญ ฝนตก ฝนตกเฉยแล้วครับพี่น้อง ดูครับ รถวิ่งอยู่ข้างบน ข้างล่างข้างบน เอา อุ้ย มา
ขับมาเวียนหัวเลยวะ มาคุณหมด เลย ว้า รอด่าอีเขา โอ้ย
ดูครับทางออก <laughs> แล้วจะไปยังไง ติดดีแท้ๆ อันนี้อะไรอนุสาวรีย์ชัย168
ไปเลยลงมีนพอดีเลย
เอาสายนี้ไปมินด้วยเหรอ
ใช่
โอ้สวนสยามมินบุรี เว้ยอย่างนั้นไปนั่งรถเมล์เขาวะ
แอร์เย็นๆเนี่ย
แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะ
นั่งเบียดสาวๆเอาตรงไหนปะ
ถึงบ้านก็ประมาณ3 ทุ่ม 4 ทุ่มเลย
สวยทุกฝ่าย
มาจะถึงแล้ว ดูสาวครับดูสาวดูสาว จักรู
เอาเรียบ
โอ้ยเขาแก๊งไม่ได้เลย แก๊งนี้แก๊งบ้ากามเลย
ดูสาวครับดูสาวดูสาว นี่ครับเอ้ยเปรียบเลยเปรียบเลยนู่นนู่นนู่นเอ้ย
อ๋อคนดูสร้างใหม่
เอ้ยเอ้ย
ไม่มั่นใจ วันนาย
ไปไป
โรงงานอุตสาหกรรมจำกัดมหาชน
นี่ครับหัวหน้าครับหัวหน้า เป็นทั้งหัวหน้าเป็นทั้งขี้ข้าขับรถให้
สวยเลยตัวอย่างรถคนสวยเลยว่ะ
ฮะ
จะกลับรถ
ไหนล่ะ
รถคนรวย
โอ้โหรถคนรถสวยกันสองคันสีฟ้ากับสีน้ำ
ไหน
หาไปแล้วโชว์รูม
โชว์รูมรถ
มีพวกเฟอร์รารี่พวกนู่นเนี่ย
เหรอ โอ
สวยเลยว่ะ
้
สีเหลือง
ครับ เดี๋ยวหัวหน้าตอนนี้หัวหน้าก็ติดตามอยู่นะครับช่องเรื่องขายทุนแนว
นั่นแค่ แกพันถ่ายรูปขึ้นมาพกโทรศัพท์แล้ว
เอาหัวหน้าชัดๆหน่อย
ความฝัน ความฝันนี่ก็อยากจะได้ไง
ว่านั่งได้สองคนหนึ่ง
ผู้สาวเบิ่งจะได้เห็นหัวหน้า
เออ
ซื้อรถบ้านขี่ดีกว่า
ชัดๆหน่อย
เออ
เราเห็น
ครับทีมงานครับข้างหลัง
กดไลค์ดิ
เนี่ย24
ทีมงานสามสลึงครับ
โรงงาน
สามคนเกิน
ผู้จัดการต้อย
สามคนเกิน
ขัด
ตะลิติดติ่ง
เอาผู้ใหญ่ขึ้นไปนั่งขึ้นคอไทยไรต้นไหนหน่อยหน้า
ต้อยตะลิติดติ่งนะ
เอากูลงไป
ที่ไหน
นั่งร้านที่แฟนขึ้นไปให้จะเป็นนั่งบนท่อ
เออขึ้นบนน่ะ
โอ้
โอ้สบายร่มเย็น
เฮ้ย
เราเย็น
สูง
เราเย็นดี
เห็นไอ้แฟนขึ้นก็หำหดหมดแล้ว
ทำเสียไปเลย
คุณอยู่มา
พี่ไม่มี ตังซื้อไอ้นั่นว่าแพนเป็นสปอนเซอร์ให้หน่อยว่าไอ้
อะไรอ่ะ
ไม้กันสั่น
เฮ้ย
ไอ้นี่มันสั่นไง
หมายกันจันกับโทรศัพท์เนี่ย
นี่มันยังสั่นอยู่นะ
การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย
สาวๆนะครับสาวๆ ท่านใดสนใจหัวหน้าแพนก็
ยังนี่
ติดต่อมาได้เลยนะครับ
บอกยัง
เมื่อบอก
โอ้
ไปมาทางนี้
ไม่
บอกมาทางนี้
ไป เลยไปเลยไปเลย
เปิด ธงชัย
เออ
เออ เอ๊ะทางหัวหน้าทำไมมันมืดวะ มันมืดผิวหัวหน้ามันมืดอะไรวะ
โอ้ช่วยมาหน่อย
มาทางพี่มันคือขาวอ่ะก็น่ะ
ไม่เขา
โอ้ยฟ้ามันเคื้อม
ผ่านถึง
ผู้สาวเอ้ย
ฟ้าเคื้อมที่
การรถไฟก็
หัวหน้าแพนก็ขาวอยู่เด้ออันนั้นฟ้ามันคือหนักเอ้ย
ฝนที่ตกดอก
วัดดอก
มันคือ ทางพี่มันคือขาวทางนู้นมันคือแหล่ๆวะ
มันขาว
ทางหัวหน้า
โอ้ยพ่น
โอ้โห
ขาวโจ้
พูดครับพูดครับ ดูผู้สาวครับเบ้ย อะลาลาลา อะลาลาลา
เขาจะมาจากหน้ามุกอะไร ต้องมาอย่างนี้สร้าง เฮ้ย
จริงๆแล้วเขาจะเบิ่งนี่
เดี๋ยวให้พ่ออย่างใส่เสื้อแบกพกอะไรสดอยู่เนี่ย
ไป ตามไปตามไป
เสื้อก็
ตามไป
โซ่นุ่มเลย
เอาละ เธอไปไหนก็จะไปที่นั่น ตามไปตามไป บึ้ง เจ๋วเจ๋วเจ๋ว เออ เออ โอ้นี่ครับสาวไทยครับสาวไทย สวยแท้ๆดู หัวหน้าแพนอีกทีครับ
ตัว
2 ล้าน 6ห้อง2
น้ำลายไหลครับน้ำลายไหลครับ
ล้าน 6คอนโด
หัวหน้าแพนน้ำลายเหยเลยครับ
มอไซค์มอไซค์มอบัส
เช็ดปากไม่ทันเลย
เช็ดปากไม่ทันเลยครับ โอ้กรุงเทพกรุงเทพกรุงไทย ก็คือไม้กันสั่นกล้องมันสั่น มันไหวติ๊ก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  ว้าย มันคือแปลงร่างไว้แท้ ดูนะอ้วนๆเลยนะ ไปไป ฉีดวัคซีนเพื่อชาติบัก บักสีดาโอ้ดูครับ เจ๋วๆทั้งนั้นเลยครับ
ไปอยู่
แบบนี้
โอ้ดูครับเจ๋วๆเลยครับจอดนะครับ เหมือนปะวะ พอได้พอได้
โอ้
พอไล่พอไล่
นี่มันยังไม่5 โมงนะ พอต้องมาหาโมง
ฮะ
มันยังไม่5 โมงตอนที่ออกมา
โอ้5 โมงกว่าแล้ว
เนี่ยมันนี่มืดเลย มันเปิดหนาวเนาะ
มืดแล้ว เมื่อกี้ฝนมัน ลึกตกด้วยแตะแตะสะพานแทน ฝนบ้าเลยจะมาหน้าหนาวก็ไม่รู้ อากาศมันแปรปรวน
เกี่ยวข้าวหมดยังที่นู่นนะ
โอ้ย
เดี๋ยวเพิ่งจะเกี่ยวอ่ะเสร็จหมดแล้วหรือ
เรียบร้อย เว้ยอาทิตย์กว่าจบ รถเกี่ยวมันยังกับพึ่ง
อืม
บ้านละ4 คัน 5 คันมันมา
นี่ ก็รอขุดมันต่อ
ขุดมันต่อที่เนี้ย ขุดแล้วตอนเนี้ย
ราคาดี
เริ่มขุดแล้วเฮ้ยเท่าไหร่ว่า 2,000เท่าไหร่ประกบไอ้
ตันละกี่บาท โอ้โลละ2 บาทเลย
นั่นผมซื้อ
แอบสองวัน
2 บาทกว่านี่2,500มั้งตอนนี้ใหม่ๆมันจะราคาสูงอยู่
แต่แป้ง
มันเรียกลูกค้าไง พอตึมใส่มันมันก็เอาละทีเนี้ย
กดราคา
ไว้
เหมือนข้าวโพดแหละ
แป้ง ไม่มีแป้งอะไรก็ว่าไป
แล้วถ้ามันใกล้หมดมันก็ขึ้นอีก
พอใกล้หมดขึ้นอีก
อืม ตอนไม่มีที่ตากแล้วกดราคา
ใช่ โอ้ไม่แน่ใจ มืดป่ะเนาะ มืดดูหน้าผมไปพลางๆก่อนเนาะ มันมืดมันมืดดูทีมงานของเราก่อน ดูหน้าหัวหน้าแพนไปก่อน ให้สาวๆเห็นอะไรหกน้ำลายเงี้ยไปก่อน
หาที่ไงเต็มกล่องไม่เหยียบนี่
แต่
ไม่เหยียบลงเลย
แต่หัวหน้าแพนเห็นผู้สาวซ้อนมอเตอร์ไซค์กันน้ำลายเงี้ยอย่างนั้นเนี่ย น้ำลายเหย
ทางด่วนอยู่ไสนอกบัด <laughs> กูละ10 บาท10 บาท ค่าทางด่วน
พอมาเศร้า
ไม่โอนไหนสองพัน
ฮะ ตัวไหนไก
ไม่โอนโอ้ยหลายวันแล้วพร้อมเงินเบิก
อ่า
เบิกได้500ผมซื้อของไปก่อนไง
อ่า
ตังค์หมดเลย ตังค์ในกระเป๋าอีก
แล้วจะผันว่าเงินออกวันนี้เงินทางไหนออก
มากระบังแต่ว่ามีเช็คได้เช็คมาก็แล้วว่า
เมื่อ
เขาแล้ว
บอก
แล้วเบิกได้ประมาณ
มันรอเคลียร์ลิงบ่
เออก็เบิกประมาณบ่อื่นกับเบิกเนี่ย
ว่า
อืม
เบิกได้ใช้เงินได้
รับซื้อเช็คเสียผันจะเป็นยังไง มีอยู่200ซื้อได้บ่ โอ้อ่ะ bye bye แม่รู้ว่าเสีย ลุงเอี้ยงขายทุนแนวมาตำรวจ bye bye ให้ยาย
นะ
ใช่ขึ้นทางด่วนนะ
ไอ้
ด่วนเออ
เรื่องว่างตัว
ก็ยังมา
โอ้ยไม่ขึ้นทางด่วนเมื่อไหร่จะถึง
เหรอ
วันนี้วันจันทร์
เหรอ ว้าย
ไม่ถึง
ด่วนแล้ว
วันอย่างเดียวนั่น
เออดีเหมือนกันนะ
สตางค์
ยี่ได้ทำคอนเทนต์
ตอนเช้า
วางกระเป๋าไปไอ้ใจกระเป๋าจะติดเรือไปเนี่ย
อ่า
วางกระเป๋าหนัง
เอาหนามัน
เอาหนา
ไปเฮ็ดที่แรกก็เฮ็ดนั้นเฮ็ดไอ้ ตะกร้ามอเตอร์ไซค์มันเข้าท่านะ
เหรอ
ตะกร้าเวียบสีชมพูโอ้สวย
อ่า
ทีนี้ตะกร้าขาดผมก็เลยเอานี่มาทำ
โอ้ หลังๆไม่ใช่ ครับ ค่า
มิทีน
อึดอึด อ่ะ ดูครับขึ้นทางด่วนครับ ตรงนี้ทางด่วนที่มันก็เรียกกันทางด่วนอะไร ช่วงไหน
นี่ กาญจนาการด่วนนี้
ที่เนี้ย
น่ะถนนพระรามเก้า
พระรามเก้าเหรอ
รามเก้าเหรอ
ครับ ไปลงโน่นจตุโชคนู่น
เหรอ
ตอนที่เราหลงมันสิ
เหรอ
จะตุโชด
ปา
โชคก็รอดสะพานเข้าไปเห็นดิ
หลงแล้วมาทำ
ไปตัดเส้นไทยรัฐเนี่ย
หลง
ใส่ระว่าทางด่วนนี่
ทางด่วนมันด่วนเลยจัง
เว้ย ด่วนจังใดวะเนี่ย
ก็ด่วน
มันคือมาเบียดกันนี่
ขึ้นเบียดกันเดี๋ยวก็
ต่างคนต่างขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมา
เออ
อีนี่แล้ว
มันก็ด่วนเลย
นะ ทางด่วนดูครับทางด่วนครับ จากด่วนด่วนตรงไหนเนาะ
โอ้ยอยู่ไกลสุดไปทำงานนั่นแหละ นั่งบางแอเบิดนี่ตัวใหญ่นั่งหีบตู้เขาเนี่ย
เดี๋ยว ว่า
คนตัวใหญ่นั่งหนาๆนั่งบาง
เดี๋ยวไป
หอนกับตายกันกับขั้นอีคนนั้นว่าพี่แพ้ไหมจักแพ้หรือบ่แพ้แล้วมานั่งยิบยับยิบยับ
เดี๋ยวยีตาไฟเลยมั้ง
จะไป
เอาอีจางไฟตัวน้อยๆขาวๆอ่ะ
มันแพ้
เออ
มันแพ้ วันมาบ่มัน
จัก
ว่าไปทำนะ
เมียท่อมตัว
บ่
นี่นั่นดากไงเนาะ
คือนั่นน้องสาวมัน บ่มีเมียเด้เอ้ยบ่มีผัวเด้
มีคนนึงคนเหนือมันบอกเหนือ
คนเหนือหมดทั้งสองคนพี่กับน้อง
คนเหนือ
อยากคนเหนือเหรอเอ้า
พี่กับน้อง
คนเหนือ
มันแพ้
ไว้กำลังไล่ตัวไกลโทรอีกเนาะ
ใครเนาะ ใครโทรมาอ๋อ
อาจารย์เจ
อาจารย์เจตเหรอ โอ้โหอาจารย์เจตเหรอเอาเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะโทรกลับอยู่
จะปิดไหลที่ก็เยอะๆโอ้ยไหลจะมีไหล
เดี๋ยวโทรกลับอยู่
ได้ไหล
มันยังได้กี่ไม่กี่นาทีเองอะ โอ้ เดี๋ยวอาจารย์จะโทรกลับอาจารย์ ได้ยินละเดี๋ยวผม
อาจารย์
ขอไล่อีกสักนิดหนึ่ง
เราต้องมาบอกหวยบ่
เออสงสัย
มันเลขออกเพราะมันมัน
ซื้อรถ
เดี๋ยวดูทางด่วนอีกสักนิดหนึ่ง
แน่นอน
71เราก็บ่อ่าน
อ๋อหวยอย่าง
จากงวดที่แล้วได้57โทรมาบอกพยาบาลพยาบาลว่าซื้อบ่ได้ดอก
ดูว่าลงสื่อไว้บริสื่อไว้มันหลายงวดแล้ว
อืม
มันสายผ่านขาดแล้วบ่สีเขาหลายหลาย
อ๋อนี่โรงแรมตรงรามคำแหงใช่ไหมเนี่ย
อะไร
โรงแรมเนี่ย
สีฟ้า
ใช่
ถนนลาดพร้าวกันมาเส้น
อันนี้ลาดพร้าว
หืม
ลาดพร้าวที่เราวิ่งข้างล่างไงเมื่อเช้า
เหรอ
เนี่ยลาดพร้าวลงเนี่ยเส้นลาดพร้าวเนี่ยเส้นทันลาดพร้าว
เราวิ่งข้างล่าง
เหรอ อ๋อ
รามเราที่เราตรงเราตรงไป
ไม่เห็นรถเป็นอะไรอย่าง
หืม
ตามห่วงอะอะไร
เบ็ด
มันคล้ายๆกิโลอะแต่ไม่ใช่ ตามห่วงอะไร
พอดี
อะไร
ไม่มีอะไรสวยเกินเบนซ์อีกแล้ว
เนี่ยเด่นเนี่ยหมุนอยู่หล่นหล่นหล่นจน
เนี่ยเป็น
ไหน
ตามันยังไง
โอ้นตามันหมุน
โอ
ตามยังหมุนเล้ย
นี่
เราอีกทำไมเราเป็นเขา
ครับก็วันนี้เอาแค่นี้ก่อนเนาะ
อืม
ปวดแขน
เราแขนทางว่า
ปวดแขน กล้องมันก็สั่นไม่มีไม้กันสั่นอ่ะให้ดูหน้า ทีมงานเราหัวหน้าแพนนะครับหัวหน้าแพน
ทีมนะ
สาวๆท่านใดสนใจนะครับ ได้เลยครับตอนนี้หัวหน้าแพนเราเนี่ย กำลังแข็งแรงเลยนะครับ ขึ้นไปแทง ท่อแอร์ทุกทั้งวันเลยครับวันนี้
ทุกวันเลย
ทุกวัน <laughs> เอาโอเคครับไปก่อนครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีครับ